คนทุกข์ใจทุกข์กายก็ทำการงานได้ไม่ดี โอ้ต้องไปรักษาอีกเสียเงินเสียทองอีกลำบากอีกมันเยอะแยะไปหมดเลย นะ ปัญหาต่างๆตามมามากมาย เหตุการณ์ร้ายตามมามากมายอยากได้มากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องอีกเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกมันเดือดร้อนไปทั่วเลย นะสร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นไปทั่วเลยตลอดกาล ชีวิตก็ต้องบันทึกเป็นวิบากร้าย ดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ พอเราพิจารณาเห็นชัดแล้วก็โอ้นะมันเป็นอย่างนี้เนาะ นะสุขสมอยากแต่มันสุขที่ไม่มีมันมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเท่านั้น เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็เกิดดับเกิดดับ มันก็หลอกให้เราไปอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าได้จะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจแต่ที่จริงมันต้องการ สุขใจชอบใจต้องการทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่ให้ หายไปต้องการสุขใจชอบใจให้เกิดขึ้น นะมันต้องการอันนี้ เอาสุขมาล่อเอาทุกข์มาขู่มา ทรมานเรา นะสุขสมอยากเนี่ยเอามาล่อ ล่อให้อยากได้กลัวจะไม่ได้ได้ก็กลัวจะหมดไป ทุกข์ที่ไม่ได้สมอยากมันก็เอามาขู่ เอามาขู่มาทรมาน เอามาข่มขู่ข่มเหง เอาทุกข์มาข่มเหง มาทรมาน เอาสุขมาล่อเอาทุกข์มาข่มเหงมาทรมานมาบังคับมาข่มเหงมาทรมานให้ทำให้ได้สมใจอยาก ไม่เช่นนั้นมันก็ทรมานอยู่อย่างนี้แหละ นี่คือความเลวร้ายของมัน ทุกข์เราก็กลัวว่าจะเข้ามาเข้ามาก็กลัวจะไม่หมดไป ชีวิตก็เลยมีแต่ทุกข์ตลอดกาลนานมีทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายตลอดกาลนาน ด้วยอย่างนี้ นะพอเรามีปัญญาเห็นชัดแล้วก็โอ้โหหยุดอยากเลยสุขก็ไม่มีมีแต่ทุกข์ แล้วก็เลิกอยากเลิกอยากก็ไม่ทุกข์แล้ว นะชีวิตไม่อยากก็ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ก็สุขแท้ตลอดกาลเรายินดีที่เราไม่ทุกข์ยินดีที่เราสุขแท้ตลอดกาล สิ่งไหนชั่วตัดไปเลยไม่ต้องไปอยากได้สิ่งไหนดีที่เป็นไปไม่ได้ก็ตัดไปมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปอยากได้ยินดีที่เราไม่ต้องทำไม่ต้องไปอยากได้ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปได้ ส่วนดีไหนที่เป็นไปได้เราก็ยินดีทำยินดีได้ ยินดีทำยินดีได้ให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป อย่างนี้เป็นต้นแต่วันไหนทำไม่ได้เมื่อไหร่ก็ ยินดีที่จะไม่ทำยินดีที่จะไม่ได้เพราะชีวิตเรานั้นสามารถล้างทุกข์ใจได้แล้ว นี่สติปัฏฐานสี่ก็ทำความเข้าใจแบบนี้ นะตั้งแต่เห็นกายในกายรู้กายในกาย รู้กายในกาย ก็เป็นแบบนี้แหละเหตุการณ์ต่างๆมากระทบก็อ่านอาการในชีวิตของเราอาการไหนเป็นอาการกิเลสอาการที่เป็นเหตุแห่งทุกข์อาการสุขสมอยากทุกข์ไม่สมอยากนี่แหละกำจัดออกไปด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนของ กิเลสในของสุขสมอยากทุกข์ไม่สมอยากนี่เป็นกิเลส นะกำจัดออกไป พิจารณาไตรลักษณ์ของมันมันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้มันเป็นทุกข์ยังไงก็พิจารณาไปเห็นความลวงของมันชัดเจน จนเลิกอยากได้ทั้ง กายนอกกายในกายนอกก็อยากได้กายในก็ไม่อยากได้กายนอกกายในของกิเลสกายนอกคือเหตุการณ์ที่มากระทบ นะกายในเราก็ ไม่ต้องไปอยากได้ ตัดเลยทั้งกายนอกกายในจบเลยหายทุกข์สุขแท้ตลอดกาล หมดอยากหมดทุกข์สุขแท้ตลอดกาลก็ได้แล้วไปเป็นลำดับ